สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ บอกแล้วค่ะ เรานับวันรอเจ้าเชื้อโรคร้ายให้หมดไปเมื่อไหร่ เราจะได้มาเจอกันในห้องเรียนสักทีใช่ไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆจ๋า มาเจอกับครูอิ๋วแล้ว วันนี้ครูอิ๋วมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาฟังนิทานกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆจ๋าสังเกตไหมคะข้างๆครูอิ๋วเนี่ยมีตัวอะไรคะ ดูข้างบนก่อนค่ะ สีสันมันสวยนะคะ อันนี้เป็นสัตว์มีพิษนะคะ ตัวอะไรนะคะ ได้ยินเสียงตอบแล้วเมื่อกี้ ถูกต้องค่ะ งูค่ะ งูค่ะ เป็นสัตว์มีพิษนะคะ เด็กๆค่ะ เราไปจับได้ไหม เห็นตัวสีเหลืองๆแบบนี้ของครูอิ๋ว จับได้ไหมคะ มันอยู่น่ารักดี จับได้ไหมคะ จับไม่ได้ค่ะ งูเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะ มันมีหลากสีเลย กัดแล้วอาจจะถึงชีวิตได้นะคะ เด็กๆจ๋า เห็นมันเลื้อยกระดึบกระดึบอยู่ อย่าไปจับเล่นนะคะ เพราะว่าอันตรายมากเลย วันนี้ครูอิ๋วมีนิทานเรื่องเจ้างูมาฝากกัน เด็กๆพร้อมฟังกันไหมคะ นั่งตัวตรงเหมือนครูอิ๋วเลย พร้อมฟังกันแล้วใช่ไหมคะ มาฟังกันเลยค่ะ เรื่องว่า งูแสนงง ในทุ่งนากว้างใหญ่ เป็นที่อยู่ของสัตว์หลายชนิด มีงูตัวหนึ่ง มักชอบออกไปจับสัตว์ตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร วันหนึ่ง มันออกจากที่อยู่ไปพบลูกหนูกำลังกินข้าวเปลือกอยู่ งูจึงเลื้อยเข้าไปทักทาย และจะจับลูกหนูกินเป็นอาหาร แต่ลูกหนูบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 ฟังเราก่อนได้ไหม ก่อนที่ท่านจะกินเรา เรามีข้อเสนอมาหนึ่งข้อ ถ้าท่านทำตามได้ เราจะให้เจ้าเนี่ยกินเราแบบง่ายดายเลย เจ้างูรับข้อเสนอนั้น หนูบอกว่าให้งูอ่ะ อ้าปากกว้างๆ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  อ้าทำไมคะ หนูจะได้ลงไปอยู่ในท้องของเจ้างูโดยที่ไม่เจ็บปวด งูก็อ้าอยู่นั่นแหละค่ะ อ้ากว้าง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  พยายามอ้าให้กว้างที่สุด เพื่อเขาจะได้กินหนู แต่หารู้ไหม นั่นคืออุบายของเจ้าหนูนั่นเอง ในขณะที่งูอ้าปากกว้าง เจ้าหนูก็วิ่งหนีไปเลยค่ะ วิ่งหนีเข้าป่าเลย แล้วงูได้กินไหมคะ งูก็ไม่ได้กินเจ้าหนูอีกต่อไป งูเสียโง่หนูเสียแล้วเสียใจกลับไปอยู่ที่รังเหมือนเดิม สรุปแล้วงูก็ไม่ได้กินหนูเป็นอาหารนะคะ นิทานของครูสนุกไหมคะเด็กๆคะนิทานเจ้างูนั่นแหละค่ะครูบอกแล้วงูชอบกัดชอบกินนะคะ เด็กๆห้ามไปจับเล่นนะลูกนะ มาถึงหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะท่านผู้ปกครองคะดูแลเด็กๆด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เลยค่ะครูเคยแนะนำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ คัดไทยค่ะ คัดไทย เดี๋ยวครูมาชี้แจงอะไรนิดนึงแต่ฟังครูก่อนนะคะ ตอนนี้เปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ หน้าไหนนะครูเจอแล้วนะคะ หน้าที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่งหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เด็กๆคะหน้านี้เลย หน้านี้เลยค่ะ เด็กๆจ้าดูของครูเอ๋วไปก่อนเผื่อของหนูภาพเล็กนะคะ อ่า อะไรเอ่ย อะไรคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ เห็นช้าง เห็นงา ถูกต้องค่ะ งาค่ะ อ่านว่างา มีงองูและก็สระอา อ่านว่างา งาของช้างนั่นเองนะคะ ในหนังสือของลูกก็มีแต่เด็กๆดูของครูอิ๋วก่อน ภาพมันชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไป เมื่อกี้เลยค่ะ อยู่ในนิทานมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว อะไรคะ ได้ยินเสียงตอบแล้วเก่งมากค่ะ งองูสระอูอ่านว่างู นี่คืองูนะคะ งูเป็นสัตว์มีพิษนะคะ อันตรายถึงตายได้เลย ต่อไปค่ะเด็กๆจ๋า อะไรคะ เด็กผู้หญิงสองคนนี่ยืนกันอยู่ แต่ไม่เห็นภาพชัดเจนแสดงว่าเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ตอบได้ยินถึงนี่เลย เงาค่ะ เงา เงา นี่คือเงา อ่านว่าเงานะคะ เด็กๆจ๋ามาดูในหนังสือของลูกเลย เขากำหนดอะไรคะลูก เขากำหนดเน้นย้ำแค่ตัวงองู พยัญชนะงองูอย่างเดียว ม้วนหัวค่ะ เด็กๆจ๋าครูสอนเส้นไปแล้วใช่ไหมคะ เส้นพื้นฐานที่เด็กทำไป เส้นวงกลม เส้นอะไรที่ครูสอนแล้ว เด็กๆลืมกันหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ยังไม่ลืมกันเลย เรามาเขียนงองูพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆจ๋าม้วนหัวให้ถูกต้องนะคะลูก อ่า ม้วนหัวให้ถูกต้องเลย งองูม้วนหัวยังไง แล้วก็ลงมา สวยไหมคะ ของครูสวยไหมคะ บังคับกล้ามเนื้อมือ เด็กๆเก่งอยู่แล้วค่ะ เด็กๆครูฝึกฝนการเขียนมาอยู่แล้ว เพราะว่าข้างหน้า ข้างหน้านี่แหละค่ะ เรื่องที่เราจะตกลงกันอยู่นะคะท่านผู้ปกครองคะ ข้างหน้านี้นะคะ หน้านี้เป็นเส้นต่างๆที่ครูเคยสอนไปแล้ว ให้ท่านผู้ปกครองดูแลช่วยเหลือเด็กๆ ให้เด็กๆทำค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำหมดทุกหน้าทุกวัน ทำไปเรื่อยๆวันละหน้าก็พอนะคะ เพื่อการฝึกฝนกล้ามเนื้อของเด็กๆ และเป็นการทบทวนเส้นด้วย เส้นนำมาเขียนเป็นพยัญชนะนั่นเองนะคะ ทำไมถึงขึ้นงองูก่อนให้เด็กๆม้วนหัวก่อนนะคะ เด็กๆจ๋าครูเชื่อมั่นเลยว่าเด็กๆของครูเนี่ยเก่งที่สุดใช่ไหมคะ น้องปีเตอร์ น้องนิต้า น้องพราว น้องนโม น้องอาลิน เก่งไหมคะ เก่งไหมคะ เก่งที่สุดเลยค่ะ น้องนโมด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆช่วยทำงานครูด้วยนะคะ ทำงานมาส่งด้วย ทำงานถ่ายภาพส่งในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ มีหลายคนทำงานเก่งมาก ถ่ายภาพส่งมาเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ เด็กๆต้องช่วยเหลือกันแบบนี้ก่อนค่ะ โควิดหมดเมื่อไหร่ เรามาเจอกันในห้องเรียนแน่นอนนะคะ เด็กๆฝึกฝนนะคะ แค่งองูอย่างเดียวนะลูกนะข้างบนนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพส่งมาให้ครูอิ๋วดูด้วย ตั้งใจม้วนหัวตั้งใจทำเองแล้วอีกอย่างหนึ่งเน้นย้ำนะคะ เด็กๆต้องทำเองนะ เด็กๆเก่งแล้วเด็กๆทำเองแน่นอน ม้วนหัวไปนะคะ เส้นที่ครูสอนแล้วเด็กๆนำมาใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูไปรอดูงองูของเด็กๆดีกว่าค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจอะไรกลับไปดูคลิปเส้นก็ได้นะคะ ดูคลิปครูย้อนหลังก็ได้ เด็กๆเก่งอยู่แล้วเชื่อมั่นอย่างนั้นค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ